สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ แมตช์สำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา จะลงสนามพบกับทีมชาติเลบานอน ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งณสนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ ในการแข่งขัน FIFA Day International A Match นัดเก็บคะแนนแรงกิ้ง FIFA พรุ่งนี้นะครับเราจะลงทำศึกที่ค่อนข้างจะสำคัญพอสมควรและเป็นทีมที่เราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับ ก็ผมดูรายชื่อแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการแข่งขันกับเลบานอนครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับ โค้ชมาซาฮาดะอิชิพร้อมด้วยพีรดล ฉ่ำรัศมีนะครับ นักเตะทีมชาติไทย ก็ได้แถลงข่าวนะครับณห้องแถลงข่าวสนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ เกี่ยวกับการแข่งขันวันพรุ่งนี้ ซึ่งทางโค้ชมาซาฮาดะอิชิก็ได้แจ้งว่าการแข่งขันครั้งนี้ สอง แมตช์ในช่วง FIFA Day ในเดือนพฤศจิกายน โดยการพบกับทีมชาติเลบานอนกับทีมสปป.ลาวในครั้งนี้นะครับ เป็นการเตรียมทีมนะครับที่จะไปแข่งขันในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ช่วงปลายปีนะครับ แล้วก็ทางโค้ชอิชิเองครับเขาก็ไม่ได้ยืนยันครับว่าจะใช้ทีมนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ยังต้องดูนะครับฝีเท้าในการเล่นทั้งสองแมตช์ว่านักเตะที่เขาเรียกมาเนี่ยจะแสดงฝีเท้าอย่างไรบ้างโดยเฉพาะนักเตะใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงที่ฟอร์มทีมนะครับตั้งแต่ แอล พี Bank Cup แล้วครับ ผ่านมาถึง King Cup มาถึงครั้งนี้นะ นักเตะเก่าก็ได้ร่วมทีมมานะครับ อย่างสุพนัทเหมือนตา พรุ่งนี้น่าจะได้ลงแน่นอนครับเจ้าแบงค์ส่วนทางด้านธีรศักดิ์เผยพิมายเดี๋ยวเราดูครับ ว่าจะได้ลงด้วยหรือเปล่า แต่ปกติแล้วเนี่ยจะมีศูนย์หน้าตัวเป้าหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ากองกลางหรือมิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นแดนรุก หรือว่ากลางสนามเนี่ยอิชิได้เรียกมาทั้งสิบคนครับเรียกมาเยอะ คิดว่านะน่าจะเอาตัวเป้าลงตัวเดียว ก็คงอาจจะได้สลับกันลงครับ ระหว่างสุพนัทเหมือนตาแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายก็อยากจะดูฝีเท้านะของธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยไม่ได้ติดมาหลายแมตช์แล้วนะครับ ทีมชาติไทย ก็เขายังแสดงผลงานได้ไม่ดีนัก แตกต่างจากที่อยู่สโมสรนะเขาโดดเด่นพอสมควรในระยะที่ผ่านมา เป็นแมตช์ที่เราจะต้องจับตามองครับ แล้ววันนี้นะครับ นายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้ลงความเห็นนะฮะร่วมกับทางโค้ชมาซาดาอิชิ ก็เห็นร่วมกันแล้วครับในการแต่งตั้งกัปตันทีมนะครับทีมชาติไทยในการทำศึกใน International A Match ในวันพรุ่งนี้กับวันที่ สิบเก้า ที่เจอสปป.ลาวเนี่ย โดยแต่งตั้งให้พีรดล ฉ่ำรัศมีครับ นักเตะ วัย สามสิบสอง ปีนะครับอาวุโส เป็นกัปตันทีม ในการนำทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติเลบานอนและทีมชาติสปป.ลาวนะครับทางมาดามแป้งกับอิชิก็ลงความเห็นร่วมกันนะครับ ในการ ให้พีรดลเป็นกัปตันทีมในครั้งนี้นะครับ ก็วันพรุ่งนี้การลงสนามเนี่ย ก็น่าจะมีตัวแกนหลักค่อนข้างจะต้องจัดทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรครับในการลงสนามเจอกับเลบานอน แดนหลังตัวหลักตัวแกนเลยที่ขาดไม่ได้น่าจะเป็นเอเลียสตอเลาะ ส่วนสุพรรณทองสงก็น่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะได้ลงนะวิงแบ็ก นะครับน่าจะเป็นนิโคลัสมิเกลสัน ที่เหลือนะครับอันนี้เดาไม่ได้ว่าอิชิจะเอาใครลงอันนี้ผู้ผมพูดมาเป็นแกนหลักตัวเดิมนะครับ เป็นแกนหลักตัวเดิมของอิชิ ที่ใช้ ในแดนหลังนะครับ แล้วก็บริเวณแดนมิดฟิลด์ก็น่าจะเป็นพีรดล ฉ่ำรัศมีแล้วครับกัปตันทีมน่าจะได้ลงวันพรุ่งนี้ วิลเลียมไวเดเชอร์ก็อยู่ในเครือข่ายนะเพราะว่าเป็นการติดครั้งที่สองจาก แอล พี Bank Cup ก็หลายๆตัวครับสุพนัทเหมือนตาในลงแน่นอนครับตัวแรก ที่เหลือผมไม่อยากจะเดา นะครับ ไม่อยากจะเดาเพราะว่าตัวผู้เล่นในแดนหลังกับแดนมิดฟิลด์เยอะเหลือเกิน เรารอดูแล้วกันครับ เพราะว่าการจัดตัวผู้เล่นวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมาก ไอ้ที่ผมบอกว่าอย่าประมาทและต้องระมัดระวังเนี่ยมันมีเหตุผลครับ ผมคิดว่าอิชิน่าจะสเกลเจอนะ เพราะว่าข้อความต่อไปนี้ที่ผมจะอ่านให้ฟังเนี่ยเป็นข้อความจากเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของทีมชาติเลบานอน ที่เขาลงข่าวคราวเกี่ยวกับทีมฟุตบอลของเขานะครับที่จะมาแข่งกับทีมชาติไทย และจะไปแข่งกับทีมชาติพม่าหรือเมียนมานะครับ ในการเตะ International A Match ใน FIFA Day ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็มีข้อความดังต่อไปนี้นะครับ ฟุตบอลทีมชาติเลบานอนจะกลับเข้าสู่เวทีระหว่างประเทศ หลังจากที่ต้องหายไปเมื่อเดือนที่แล้ว ภายหลังการโจมตีอันโหดร้ายของศัตรูไซออนิสต์ในประเทศ ซึ่งหยุดกิจกรรมกีฬาโดยทั่วไปและขัดขวางไม่ให้เดินทางไปเวียดนาม เพื่อเล่นนัดกระชับมิตรระหว่างประเทศสองนัด ทีมงานของเราได้กลับมาเข้าร่วมโปรแกรมที่เตรียมไว้ล่วงหน้าโดยเดินทาง บ่ายวันอังคารไปยังกรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์ เพื่อเข้าค่ายฝึกซ้อมห้าวัน ก่อนจะย้ายมาประเทศไทย เพื่อเผชิญหน้ากับทีมไทยอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบสี่ เดือนนี้ และจากที่นั่นก็จะไปที่พม่าเพื่อเล่น ในวันที่ สิบเก้า ของเดือนนี้ด้วย ด้วยเหตุนี้ โค้ชชาวมอนเตเนโกร มิโอดา ราดูโรวิช จึงได้เรียกผู้เล่น ยี่สิบหก คนมารวมตัวเพื่อที่จะ เข้าแข่งขันในครั้งนี้รวมถึงผู้เล่นมืออาชีพ สิบเอ็ด คนในต่างประเทศ ราดูโรวิชยังเปิดเผยถึง สาม นักเตะรายชื่อใหม่ ที่เป็นกลุ่มผู้เล่นที่มีเชื้อสายเลบานอนที่เป็นมืออาชีพในต่างแดน เขาได้เรียกตัวรุกทั้งสามคน โดยมีฮุสเซน ซูครูน มาเลตฟาโคร และซามี เมเฮช สำหรับสองนัดต่อไปนี้จะใช้สามตัวผู้เล่นที่เรียกตัวมาในการลงแข่งขันกับทีมชาติไทยและทีมชาติสปป.ลาว สำหรับซูรูนอายุ สิบเก้า ปี ถือเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว เขาเซ็นสัญญากับฮันโนเวอร์ ในบุนเดสลีกาสอง สำหรับฤดูกาลใหม่ หลังจากที่เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับทีม ยู ยี่สิบสาม เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยมีส่วนร่วม ยี่สิบ คะแนนจาก สามสิบสอง นัด ทำได้ แปด ประตูและ สิบสอง แอสซิสต์ และนักเตะอีกคนคือซูโครนเกิดที่เยอรมนี และครองตำแหน่งปีกซ้าย มีความโดดเด่นด้วยความเร็วและทักษะอันโดดเด่นในฤดูกาลนี้เขายังคงทำผลงานได้ดี กับทีมสำรองของฮันโนเวอร์ โดยทำไป สี่ ประตูรวมทั้ง สาม ประตูจาก แปด นัด ควบคู่ไปกับการปรากฏตัวของทีมชุดใหญ่บ่อยครั้งในระหว่างการแข่งขันในบุนเดสลีกาสอง ส่วนคนสุดท้ายคือฟาโครอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเกิดในเมืองเอสเซนของเยอรมนี เขาเล่นในตำแหน่งหัวหอกกับสโมสรดุยส์บวก โดยเขายิงได้ หก ประตูและจ่าย สี่ แอสซิสต์ จาก สิบเจ็ด นัดที่เขาเล่นในฤดูกาลนี้ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าข้อความไม่สละสลวยนัก เพราะว่าผมแปลมาจากภาษาอาหรับ นะครับ เพราะว่า เลบานอนเนี่ยเขาใช้ภาษาอาหรับกันครับ ในการแปล translate ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นประโยค ผมก็มาปรับปรุงนิดหน่อยครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าเขาเรียกตัวนักเตะ เป็นลักษณะคล้ายๆเรียกนักเตะที่เกิดอยู่เยอรมันเลยนะครับ คือมีลักษณะเป็นลูกครึ่งหรือเป็นลูก เลบานอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เกิดในประเทศเลบานอน เป็นนักเตะที่อยู่ต่างชาติจริงๆ เข้ามาสามตัว โดยนะครับ ทีมเลบานอนทีมนี้เนี่ยยังมีนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนอีกหลายตัวโดยเฉพาะแนวรุกและกองกลาง โดยแนวรุกนะครับก็มีกาเบรียลบีตาจากแวนคูเวอร์ เอฟ ซี แคนาดา คาริมดาวิช จากโดฮุกสโมสรในอิรัก โอมาซาบานจาก ไอ เอฟ ซี วิมเบิลดันจากอังกฤษ ส่วนในแดนมิดฟิลด์นะครับ มีบาซิลจาราดี จากแบงคอกยูไนเต็ด ในไทยลีกของเรานี่แหละครับ มีวาลิดชอ จากบิดเบนโร สโมสรจากออสเตรเลีย แล้วก็ฮัสซันโซรูนะครับจากสโมสรอันซอราจากอิรัก และยังมีนักเตะจากสโมสรในกรีกซุปเปอร์ลีกของกรีกเลยนะครับ ก็มีหลายตัวครับที่เล่นอยู่ในทั้งยุโรปจากสโมสรใหญ่ๆผมดูแล้วเนี่ย เขามาเก็บตัวคือตอนที่จะไปแข่งที่เวียดนามเนี่ยเขาเกิดสงครามคือเลบานอนเนี่ยเป็นคู่สงครามกับอิสราเอลครับโดนถล่มไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้ทราบข่าวคราวกัน ทำให้เขาไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการด้านกีฬาภายในได้ทำให้เขาต้องงดการแข่งขันกับทีมชาติเวียดนามซึ่งเขาจะต้องเดินทางมาในช่วงเดือนตุลาคม คือเดือนที่แล้ว แต่ครั้งนี้นะครับเขาได้เตรียมตัวโดยการ ย้ายนะครับย้ายนักเตะและสตาฟทีมงานเนี่ยมาฝึกซ้อมที่กาตาร์ที่กรุงโดฮา จากนั้นเขาก็บินต่อมายังประเทศไทยครับด้วยความพร้อม จากการแข่งขันครั้งที่ผ่านมานะครับ เขาแข่งขันที่มาเลเซียเนี่ยตัวผู้เล่นเขายังเป็นตัวเดิมนะ แต่ครั้งนี้เขามาเจอกับทีมไทยใน International Match ครั้งนี้เนี่ย เขากลับเพิ่มตัวผู้เล่นเข้ามาครับ เป็นผู้เล่นต่างชาติโดยเฉพาะปีกและแนวรุก ซึ่งผมดูตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยเท่าที่ผมมองดูนะ ไม่ได้แตกต่างจากซีเรียเลยนะครับ เผลอๆผมคิดว่าจะแข็งแกร่งกว่าซีเรียด้วย นะครับก็ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าในตอนที่เราแข่งกับซีเรียตอนคิงคัพเนี่ยทีมชาติไทยเรามีทั้ง พี่เจมีทั้งนักเตะหลายๆคนที่ เข้ามารวมกันนะครับในการแข่งขันเพื่อจะเอาถ้วยคิงคัพ แต่ครั้งนี้ ในเปอร์เซ็นต์ของนักเตะแล้วเป็นนักเตะ ที่เราเรียกตัวเข้ามาใหม่ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลย แต่ผมยังเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะ เชื่อมั่นในระบบของไทยลีก และผมเชื่อมั่นในสถิติของโค้ชอิชิว่าจะสามารถ ผ่านทีมชาติเลบานอนชุดนี้ไปได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเกิดขึ้นได้ มีทั้งแพ้มีทั้งชนะแหละครับ ดังนั้นครับกำลังใจจึงเป็นเรื่องสำคัญมากในวันพรุ่งนี้ ในการพบกับทีมชาติเลบานอนอย่างที่ผมพูดมาตลอดคือประมาทไม่ได้เลย ทีมนี้มาเงียบครับแต่มาน่ากลัวนะ เท่าที่ดูรายชื่อดู ทีมนะครับที่ต้นสังกัดของนักเตะเหล่านี้แล้วผมดูแล้วเนี่ย ทีมเขามีความแข็งแกร่งอย่างมากโดยเฉพาะแนวรุกนะ อันตรายมากครับเลบานอนทีมนี้เนี่ย แต่ก็อุ่นใจนิดนึงครับ ที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยเรียกตัวนักเตะตัวเก่าที่เป็นแดนแดนหลังนะ แล้วก็เราเองก็ยัง คงแท็กติก น่าจะคงแท็กติกได้เหมือนตอนที่เราแข่งเอเชียนคัพ คือเป็นแนวรับนะครับเป็นเป็นผู้เล่นแนวรับในชุดเดียวกันกับที่เราแข่งขันที่เอเชียนคัพที่สร้างผลงานได้ดีมาก ดังนั้นนะครับการที่เลบานอนเนี่ย ทุ่มเทกำลังในแนวรุกเพื่อจะมาเอาชนะเราครั้งนี้เนี่ย ก็ต้องเจอกันหน่อยครับกับแผงแนวรับของเรา แต่นะครับสิ่งที่ผมตื่นเต้นอย่างมากคือจะได้ดูฝีเท้านักเตะที่เรียกตัวเข้ามานะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ผมมาแจ้งให้ท่านทราบเกี่ยวกับตัวผู้เล่นของทีมชาติเลบานอนที่พบกับเราพรุ่งนี้ว่า เป็นตัวผู้เล่นที่อันตรายทั้งสิ้นครับ ไม่แตกต่างจากซีเรียเลยและเผลอๆจะน่ากลัวกว่าซีเรียด้วยครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์